1. กาฝากรักซ้อน เชื่อว่ามีไว้ทำให้คนรักคนหลง อยู่ครองคู่กันยาวนาน แม้แต่คนในครอบครัวก็รักใคร่สามัคคีกัน 2. กาฝากมะรุม เชื่อว่ามีไว้ทำให้คนมารุมล้อมนำลาภมาให้ ค้าขายดีเพราะมีแต่คนหมุนเวียนมาซื้อ 3. กาฝากมะยม เชื่อว่าทำให้คนนิยมชมชอบ เป็นเมตตามหานิยม เป็นที่รักเอ็นดูต่อผู้หลักผู้ใหญ่ 4. กาฝากมะขาม เชื่อว่าทำให้คนเกรงขาม รู้สึกยำเกรง ปกป้องอันตรายทั้งหลาย 5. กาฝากกาหลง เชื่อว่าทำให้คนรักคนหลงนำโชคลาภข้าวของมาให้เรา 6. กาฝากขนุน เชื่อว่าให้เกิดการค้ำชูค้ำหนุนทำกิจการต่างๆไม่ตกต่ำ 7. กาฝากยอ เชื่อว่ามีคนยกยอสรรเสริญ เลื่อนยศตำแหน่ง กิจการรุ่งเรือง 8. กาฝากพยูง เชื่อว่าทำให้เลื่อนฐานะ ไม่ตกต่ำ มีคนช่วยพยุงตลอด 9. กาฝากคูณ เชื่อว่าจะทำอะไรก็ได้ผลดี เพิ่มเป็นทวีคูณ ค้ำคูณเจริญ